ไม่มีล็อกถล่มไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์สำหรับเกมคู่นี้เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบุกไปเอาชนะเชอริฟติรัสโพทีมจากมอลโดวามาได้แบบสบาย สองศูนย์ พูนสวัสดิ์ในศึกยูโรปาลีกชนิดที่ได้ สอง ประตูตั้งแต่ครึ่งแรกเรียกว่าแฟนบอลปีศาจแดงดูบอลกันได้แบบโคตรสบายใจเกมนี้เป็นการเปิดซิงเรียกความมั่นใจกับ ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโน Ronaldo ได้สักทีด้วยเพราะว่าพี่แกมีชื่ออยู่บน scoreboard ในเกมนี้เอาเป็นว่าประเด็นมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในเกมนี้บ้างสี่นาทีรู้เรื่องเลยครับก่อนหน้าเกมที่แมนยูจะบุกไปเยือนเชอริฟแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมทีมชาติอังกฤษได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบแปด ขุนพลไว้รอเจอกับทีมชาติอิตาลีและกับทีมชาติเยอรมันในช่วงปลายเดือนนี้ซึ่งมันก็มีประเด็นที่แกเรตเซาเกตนะครับตัดสินใจไม่เรียกตัวเจดอนซานโชมาติดธงชาติทั้งที่กำลังโชว์ฟอร์มขึ้นหม้อกับปีศาจแดงอยู่ณเวลานี้ซึ่งไอการไม่มีชื่อของซานโชแหละครับเหมือนทำให้ตัวนักเตะแม่งมีแรงกระตุ้นมีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมเมื่อวานก็จัดการซัดเปิดซิงให้กับแมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ด้วยการแตะหลอกคู่แข่งหนึ่งจังหวะก่อนยิงด้วยซ้ายเล่นทางเข้าไปอย่างโคตรเฉียบคมส่งผลในตอนนี้นะครับซานโชกดไปแล้วสี่ประตูรวมทุกรายการเรียกว่าฟอร์มกำลังดีวันดีขึ้นและก็เชื่อว่าประตูนี้นะครับคงดังไกลไปถึงเซาเกตแน่นอนต่อให้ฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนนี้จะไม่มีชื่อของซานโชแต่ถ้าเขายังรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมเหมือนสมัยที่ฉายแววอยู่กับดอร์ทมุนด์เชื่อเลยครับว่าบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์มีชื่อซานโชแน่ๆและตลอดเกือบเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับคุณจะเห็นคริสเตียโน Ronaldo ยิงประตูคู่แข่งเป็นว่าเล่นซีซั่นหนึ่งต้องมีต่ำๆอย่างน้อย ยี่สิบ ประตูแต่ในความที่ช่วงซัมเมอร์นี้ครับพี่โดมีปัญหาเรื่องนอกสนามเยอะมากโดยเฉพาะข่าวคราวเรื่องการย้ายทีมซึ่งอาจทำให้สมาธิของเขาไม่อยู่กับตัวช่วงหลังๆคุณจะสังเกตได้นะครับว่าเอริกเทนฮากเลือกจับ Ronaldo นั่งสำรองในพรีเมียร์ลีกเนื่องด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆอีกต่อไปแล้วอะไรอะไรที่เราเคยเห็นในตัวเขาเมื่อครั้งอดีตนะครับก็ไม่ค่อยจะได้เห็นในปัจจุบันจึงไม่แปลกเลยที่เขายังตีนบอดก่อนหน้านี้แต่ทว่าเกมยูโรปาลีกเป็นเวทีที่เหมาะเจาะเหลือเกินที่ทำให้ Ronaldo ควานหาประตูแรกของตัวเองในซีซั่นนี้ได้เสียทีสุดท้ายเจ้าของฉายาเครื่องจักรถล่มประตูได้นับหนึ่งในซีซั่นนี้ไปเรียบร้อยหลังเป็นคนอาสารับสังหารจุดโทษให้กับทีมยิงขึ้นนำ สองศูนย์ โดยเลือกซัดไปตรงกลางประตูทำให้ Ronaldo นะครับบันทึกผลงานไว้ว่ายิงในนามสโมสรไปแล้ว หกร้อยเก้าสิบเก้า ลูกและก็นับเป็นสกอร์แรกของตัวเองบนเวทียูโรปาลีกอย่างเป็นทางการด้วยตั้งแต่เกิดมาเพิ่งยิงลูกเมื่อวานเลยครับครั้งแรกและก็พอปรัชญาของเอริกเทนฮากซึมซับเข้าไปในสายเลือดนักเตะแมนยูนะครับตอนนี้อะไรอะไรก็กำลังดูดีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อฟอร์มการเล่นของแต่ละคนมันผลิดอกออกผลฟอร์มการเล่นก็เปล่งประกายออกมาแม้ว่าเกมยูโรปาลีกเกมแรกจะพ่ายนะครับแต่พวกเขาก็มาแก้ตัวกับเชอริฟได้สำเร็จซึ่งจากการตบเชอริฟนะครับทำให้ผลงานเกมเยือนของปีศาจแดงในปีนี้ดูดีขึ้นผิดหูผิดตาผิดกับสมัยรับรังนิกยังกุมบังเหียนอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับไม่ชนะเกมเยือนมาแปดนัดติดต่อกันแต่หลังจากเทนฮากนะครับผมเข้ามาปุ๊บก็พาทีมบุกเอาชนะคู่แข่งสามนัดติดต่อกันมีทั้งเฉือนเซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง ชนะเลสเตอร์ ศูนย์หนึ่ง และก็ล่าสุดครับตบเชอริฟไปอีก สองศูนย์ พูนสวัสดิ์เป็นการเก็บชัยชนะเกมเยือนสามนัดติดต่อกันและที่สำคัญครับแม่งเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดอีกด้วย การเก็บชัยชนะในแมตช์นี้นะครับนับเป็นซีรีส์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆก่อนจะพักเบรกทีมชาติเพราะว่าผลงานตื่นเต้นเร้าใจนักเตะแต่ละคนกลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมและก็สามารถยิงประตูได้นักเตะใหม่ที่เข้ามาก็สามารถปรับตัวให้กลมกลืนเข้ากับทีมได้เรียบร้อยแต่มันก็น่าเสียดายครับที่ฟอร์มกำลังดีๆต้องมาหยุดชะงักไปดื้อๆด้วยเพราะว่าประเทศอังกฤษตอนนี้กำลังเตรียมงานพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทำให้เกมศึกสงครามกุหลาบระหว่างปีศาจแดงกับลีดคู่อริตลอดกาลต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เพียงพอหมายความว่าแมนยูจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ในการบุกไปเยือนแมนซิตี้รองจ่าฝูงของลีกซึ่งนัดนี้แหละครับมันจะเป็นการวัดเลยว่าลูกทีมเอริกเทนฮากพร้อมขึ้นมาท้าบัลลังก์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากขนาดไหนแต่กระนั้นนะครับก็ต้องภาวนาลึกๆในใจด้วยครับว่าอยากให้นักเตะตัวหลักมีอาการบาดเจ็บและก็คืนวันนั้นนะครับฮาแลนด์มึงอย่าโหดมากเลยห่าเอ้ยและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอิมนี้ยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ